เจริญพรสาธุชนทุกท่านนะ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมปิดท้ายของวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ในวันนี้เราจะลอยโคม เพื่ออธิษฐานจิตแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมกันนะ เราจะมีการอธิษฐานจิตนะนำบุญกุศลที่เราได้ร่วมกันทำในเครือข่ายพลเมืองจิตอาสาพัฒนาหนองใหญ่บ้านพ่อชุมพรของเรา ที่เราได้จัดงานน้อมรำลึก แด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ทรงมาสร้างแก้มลิงหนองใหญ่ สร้างความอุดมสมบูรณ์ สร้างความปลอดภัยให้กับพวกเราชาวชุมพร ด้วยพระเมตตาบารมีชุมพรวันนี้สุขร่มเย็น วันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เราจะส่งไปถึงคนบนฟ้า ในการลอยโคมขึ้นไป ก็เป็นสัญลักษณ์ที่เราจะส่งขึ้นไปเหมือนนำใจของเราไปถึงพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราเจริญพร ได้นะ